สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเบนิมารุจาก collabo Fire Force และโพไซดอนจาก collabo มหาศึกคนชนเทพ ไปเล่นใน PVP กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อ 2 ตัวนี้อยู่ด้วยกันแล้วเล่นใน PVP เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยเอา 2 ตัวนี้เนี่ยมาเล่นด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมขอให้ได้เสียงแหบด้วยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามา ดูตัวละครคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะโอเคเบนี่มารุนะครับผมก็เป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะ skill ที่1เนี่ยมียกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู damage 30 เท่า แล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะ แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู 40% skill นี้มีข้ามหลังและก็กว้าง 330 จุดนะครับ skill ที่2ในร่าง hyper นะครับก็มีสร้าง barrier ในพื้นที่ 3 วินาที แล้วก็ buff เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 40% นะครับผมขออภัยลิ้นพันกันนะครับ skill นี้ 280 จุดนะครับกว้าง 280 จุดนะ แล้วก็มีความสามารถ hyper เป็นฟื้นพลังนั่นเองนะครับผมใส่เกียร์แบบนี้เลยนะครับไม้คทางเกียรติยศรองเท้าของเจลหุยนะครับแล้วก็กระดิ่งทองคริสต์มาสนะ ผมใส่แบบนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าไม่มีเกียร์ใส่ให้มันนะครับโอเคโพไซดอนนะครับผมก็เป็นสายไหวพริบเหมือนกับตัวเบนิมารุจาก collabo Fire Force เลยนะครับแต่เป็นธาตุน้ำนะ skill ที่1นะครับผมมีเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30% นะครับผมแล้วก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 30% นะครับ skill นี้นะครับผมกว้าง 300 จุดนะครับ skill ที่2ในร่าง ultra นะครับก็มียกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับแล้วก็มียกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 30% แล้วก็มี damage 30 เท่านะครับ skill นี้กว้าง 350 จุด และก็เป็น skill ที่ข้ามหลังได้นะครับ2ตัวนี้เป็น skill damage ของมันเนี่ยข้ามหลังได้นะครับทั้ง 2 ตัว ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ในเสด็จหลักดีกว่านะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่น่าสนใจของ 2 ตัวนี้ คือผมอยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าเอามันไปเล่นใน PVP เนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรแบบนั้นนะครับ แบบมันจะแผงหลังของศัตรูเนี่ยมันจะแบบ มันจะแบบอะไรอ่ะ มันจะโดนแบบ damage กระจายหรือเปล่าแบบกระจัดกระจายหรือเปล่าแบบเมื่อ 2 ตัวนี้ใช้ skill ใส่ไปอะไรแบบนั้นนะครับโอเค ไปฮะ skill 1โพไซดอนนะครับ buff หน้าป้อมนะครับ skill ที่2เนี่ยมันข้ามหลังเหมือนกันฮะ เบนิมารุนะครับผมกับโพไซดอนนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ skill buff ของมันเนี่ย buff หน้าป้อมนะแต่บางครั้งก็ไม่ buff นะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียวเป็นไงเป็นไงเห็นไหมครับเห็นไหม เปียงเปียงเอาดิข้ามหลังหน่อยนี่โพไซดอนเนี่ยข้ามหลังดีจัดนี่เบนี่หมดแล้วก็ข้ามหลังนะครับนี่ครับก็ตามนั้นเลยนะข้ามหลังน่ะเห็นไหมเป็นไง ตอนนี้คือผมยังมีกบไม่ครบ20ตัวนะก็เลยไม่ได้ปั้นโพไซดอนเนี่ยเป็นร่าง Hyper Max นะครับก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมสามารถปั้นมันเป็นร่าง Hyper Max ได้เนี่ยโพไซดอนเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเอามาเล่นอีกรอบแล้วกันถ้าเกิดว่า คนดูอยากจะดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกบให้ดูกบ Hyper ผมเอ้ยกบ Ultra ผมมีแค่ ตอนนี้มีแค่7ตัวเอ้ย9ตัวแล้วนะครับตอนนี้มีแค่9ตัวนะอีก11ตัวนะครับก็จะปั้นโพไซดอนเนี่ยเป็นร่าง Hyper Max ได้ แต่ต้องคิดดูก่อนนะเผื่อแบบผมจำเป็นต้องปั้นตัวอื่นก่อนนะครับโอเคมาครับ มา let's go ครับในลีก PVP เพชร2นะ มา ผมจะต้องตีทีมที่คิดว่าชนะได้นะ โอเค ทีมไหนดี เอาทีมไหนดีนะผมขอทีมแบบไม่ตึงเกินไปแล้วกัน คือผมคาดเดาอะไรไม่ได้นะเรื่องของทีมที่แบบมีเกียร์ที่ดีอ่ะผมคาดเดาอะไรไม่ได้ครับ ผมแบบไม่ใช่คนที่แบบสังเกตขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับทีมนี้นะโอ้โหคนที่สล็อตนะครับอยากจะหลีกเลี่ยงแต่ว่าก็ต้องตีนะ โอเคนี่ครับทีมที่ผมจะเอาไปสู้นะครับผมเอาลูเดียสเอาบอสเคกับอาดัมออกนะครับแล้วก็เอาบาโยมิโพไซดอนกับเบนี่มารุใส่เข้ามาแทนนะครับตามนี้เนาะ มาครับ ก็เกียร์ก็ใส่ไปงั้นแหละนะครับโอเค มาครับผมเบนี่มารุนะครับผม เปียงไม่โดนนะคือ2ตัวนี้นะครับมันติดอย่างเดียวคือ damage ไม่ทะลุอมตะนะครับถ้า damage มันทะลุอมตะนะบอกไว้เลยว่ามันจะโหดมากๆครับเนี่ยโอ้โหแฝงหลังเริ่มตายแล้วนะครับโพไซดอนนะครับเบนี่มารุนะครับผมคือ2ตัวนี้นะครับยืนไกลนะครับยืนไกลนะ2ตัวนี้ยืนไกลนะครับผม <laughs> แจ้งเตือน TrueMoney Wallet นะครับโอเค2ตัวนี้ยืนไกลนะครับแล้วก็ damage ก็หนักเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าตัวไหน damage หนักกว่ากันนะแต่ผมคิดว่าอาจจะพอๆกันก็ได้นะครับ โอเค มาฮะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอเค ลอง no item ดูเผื่อจะสู้ได้นะครับ เปียกโอ้โหเบเนียโมรุใส่ skill ไปเมื่อกี้นะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับ มาเปียงเปียงโพไซดอนออก skill หน่อยลูกโพไซดอน โพไซดอนนี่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 ออกแล้วออก skill แล้วนะครับผม โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้ได้สู้ได้ <laughs> เอาว่ะมันมาว่ะนี่ครับโพไซดอนกับเบนิมารุนะครับผมมายืนไกลนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันผมลืมเปิด ระยะยืนของมันให้ดูนะครับ โอเค มาฮะมาฮะ โอ้โห เอาว่ะสู้ได้ว่ะ สู้ได้ว่ะสู้ได้สู้ได้นะครับอ่ะ ผมเปิดให้ดูหลังๆนะเนี่ย ระยะโจมตีเนี่ย360นะครับสำหรับตัวเบนี่มารุแล้วก็โพไซดอนนะครับผม410จุดนะครับคือโพไซดอนเนี่ยยืนไกลกว่าเบนี่มารุนะครับ บอกเลยว่าดีมากนะครับ2ตัวนี้ ดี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 อยู่นะครับ โอเค ผมจะต้องสู้กับทีมที่คิดว่าน่าจะสู้ได้นะครับผม ลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับมา let's go ฮะ let's go มาเลยครับผมมาเลย ปึ๊บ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  <laughs> โอเคเบนี่มารุนะครับกับโพไซดอนลุยเลยลูก เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมจะดูแผงหลังนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค คือ skill มันข้ามหลังประมาณสัก2จุด ประมาณ2ขั้นละมั้งหรือไม่ก็3ขั้นนี่แหละ ทั้ง2ตัวเลยอ่ะอุ้ยแต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้ คือผมโดนทะลวงมาได้อะคุณผู้ชมเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่าเขามีดาบขี้คู่จมันจีอ่ะ คือผมมองว่ามันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะ สงสัยแบบเป็นเพราะว่าผมถอดอดัมออกมาหรือเปล่ามันก็เลยแบบล้วงง่ายขึ้น ไม่รู้นะ ดูก่อนดูก่อน มา โอเค นี่ครับคือจังหวะสุดท้ายแล้วถ้าจังหวะนี้ไม่สามารถทำ damage ใส่แผงหลังเขาได้คือจบเลยนะโอ้โห ต้องอาศัยจังหวะที่เขาไม่มี buff อมตะนะครับต้องให้โทวะยกเลิกอมตะให้ได้นะครับโทวะต้องไปลงข้างหลังให้ได้เลย ยิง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 ออก damage หน่อยยิงไปเลยนี่แหละนี่แหละเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับเห็นเบนี่มารุเห็น skill เบนี่มารุอยู่นะครับ โอเค เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้แล้วนะ เนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ โพไซดอนผมตายอ่ะคุณผู้ชมคือโพไซดอนผมแบบมันตายเยอะนะเพราะว่ามันเพิ่งเลเวล140ร่าง ultra เองซึ่งมันจะเป็นแบบมันจะโดน damage ธาตุไม้นะครับหรือไม่ก็ตัวที่แบบ damage จัดๆอะฆ่าได้นะครับแต่เบนี่มารุเนี่ยมันก็พอยืนได้เพราะว่าเป็นร่าง hyper max นะครับเห็นไหม เดี๋ยวต้องสู้ต้องสู้ ต้องดูไปเรื่อยๆครับผมต้องดูไปเรื่อยๆนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ทีมนี้ก็ยังใช้เบนี่มารุอยู่นะครับมา let's go ทีมไหนดีเนี่ยทีมไหนดีเนี่ย โอ้โหทีมนี้ตึงจัดๆเลยนะครับผมตึงจัดเลย โอเคลองดูทีมนี้ดูไหมโอ้โหเสียงมากเลยอ่ะคุณผู้ชมทีมนี้คือเสียงจัดเลย เอ้ยปั้นจับฉายมากโอเคผมขอแบบรีหนีแล้วกันตัวเขากำลังจะ max แบบ กำลังจะ max เยอะอ่ะผมไม่อยากจะสู้เลยครับอ่ะทีมนี้ลองดูนะครับ โอเคหวังว่าโพไซดอนผมเนี่ยจะตายยากนะ อยากให้มันตายยากๆอะครับ <laughs> มา let's go ครับผมโอ้โหโดนก๊อป โอ้โห ทำไมโอ้โหทีมเขามีมูนเบสบอลใช่ไหมเขาก็เลยแบบดันหน้าป้อมผมไวได้ไวมากเลย โอเค skill ไปหน่อยเบนี่มารู้ ผมต้องอาศัยแบบตัวอื่นๆที่ทำให้มันทะลุอมตะได้อะ ตัวที่มันมี skill ทะลุอมตะได้ครับ มันเจาะยากขึ้นนะ เมื่อมีแบบเมื่อ skill มันไม่ทะลุอมตะอ่ะ โอเค โอ้โห bot ผมรู้สึกว่า bot มันใช่จะเก่งมากเลยอ่ะเอาตรงๆนะ ดาวินชีดูทีมดาวินชีเขานะครับเขาก๊อปคือดาวินชีทีมเขาอ่ะก๊อปทีมผมโคตรโคตรดีเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอด ผมมักจะแบบแพ้ทางกับเกียร์ที่ดีนะครับผมแต่บ่นไปก็ไม่ได้อะไรครับแล้วก็ต้องสู้ต่อไปนะครับโอเคโพไซดอนผมก็สับได้อยู่นะเพียงแต่ว่า มันจะไปโดนทารุมันจะไปโดน skill อมตะของศัตรูอะครับซึ่งมันจะไม่เข้า damage มันจะไม่เข้าแต่พอศัตรูไม่มีอมตะ ตามนี้เลยครับ เห็นไหมเห็นไหมเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว โพไซดอนกับเบนี่มารู้ผมใส่ไปเลยลูกแก้แค้นแก้แค้นนะครับเอาดิแผงหลังอ่ะแผงหลังอยู่ไม่สุขอ่ะบอกเลยว่าแผงหลังอยู่ไม่สุขนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มันต้องอย่างนี้สวยโอเค auto เลยครับรอบนี้สามารถชนะได้แล้วนะ น่าจะชนะได้แล้วแหละนะครับนี่เอาดีครับโดน combo ผมไปด้วยนะครับ combo ผมก็มีเยอะอยู่นะ เรียบร้อยครับผม ชนะไปแล้วนะฮะ โอเคถือว่าโอเคนะถือว่าโอเค ชนะ3รอบแล้วนะเนี่ย อีก2รอบสุดท้ายนะครับโอ้โหทีมนี้ damage ธาตุไม้จะเยอะใช่ไหม มันจะทำให้โพไซดอนผมมันจะตายมันจะตายไวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อน โหทีมนี้มีเจมมืดโอเค ลองดูแล้วกัน ผมกลัวอย่างเดียวคือผมกลัวทีมดาวินชีทีมศัตรูเนี่ยมีดาวินชีทำไมผมกลัวดาวินชีเขาจะก๊อปผมเยอะไปนะครับจนเครื่องผมมันจะ lag แล้วก็ทำให้เกมพลิกอ้าวดาวินชีมาแล้วก็ตายเลยโอเคได้อยู่นะครับ มาโพไซดอนเบนี่มาลุนะครับ let's go พวกยิงเลยยิงเลย skill ข้ามหลังของนายน่ะ skill ข้ามหลังของนาย2คนน่ะ สุดยอดอยู่แล้วนะครับเอามาเลยพวกนั่นแหละโพไซดอน เบนี่มารุมันจะสังเกตยากหน่อยเพราะว่าตัวของมันไม่ได้แบบตัวของมันไม่ได้ย้ายไปใน skill ข้ามหลังเหมือนกับโพไซดอนคือมันจะแบบ เอาแบบอะไรนี่แหละเอาคาถาของมันหรือไม่ก็อะไรนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วธงของมันอะ ปาใส่ไปอะครับประมาณนั้น แต่ว่าก็พอจะสังเกตได้ครับเป็นไงล่ะ <laughs> ก็ดูเอาแล้วกันนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าโพไซดอนผมเนี่ยเป็นร่าง Hyper Max นะโอ้โห โพไซดอนผมน่าจะ damage จัดจ้านอะเอาตรงๆโอเค รอบนี้สู้เลยครับสู้เลยนี่เอาดิเอาดิอุ้ยโอ้โหโพไซดอน skill ข้ามโคตรเยอะเลย เมื่อกี้ อุ้ยข้าม3หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห สุดจัดเลยเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยมันได้ว่ะคุณผู้ชม มันได้ว่ะคือแผงหลังของศัตรูอ่ะคือถ้าจังหวะมันเหมาะจริงๆถ้าจังหวะมันเหมาะจริงๆนะคุณผู้ชมแผงหลังของศัตรูอ่ะไม่ได้เดินหรือไม่ก็โดน skill ของมันเลยอ่ะเฮ้ยดีนะดีนะ บอกเลยว่าดีแต่ว่าข้อเสียคือเวลาไปเจอกับทีมที่แบบมีตัว buff อมตะเยอะๆหรือว่าเจาะไม่เข้าเนี่ย และมันคากับอมตะของทีมศัตรูเนี่ยคือ damage มันก็จะไม่เข้าครับประมาณนั้นโพไซดอนร่าง Hyper Max โอ้โห โอเคลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าเบลเนี่ยผมรู้สึกว่าเบลมันใช้ได้ดีนะคุณผู้ชมเบลดาเมจิอ่ะมันรี skill ดีนะครับ เหมือนทางเกมจะแบบแอบ buff มันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ มันทำให้ทีมของที่มีเบลอยู่อ่ะทีมที่มีเบลอยู่อ่ะรี skill ได้ดีอ่ะคือ มันรี skill ยิกๆอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราเอาโพไซดอนเนี่ยไปจัดการกับตัวรี skill ที่เป็นตัวเบลแล้วกันนะครับ มาเห็นไหมโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่นะเอาดิเอาดิ แผงหลังไม่ได้ยืนไอ้แผงหลังเนี่ยแผงหลังไม่ต้องตั้งตัวบอกเลย โดนสอยนะครับโดนโพไซดอนกับเบนี่มารุผมสอยนะเอาดิเอาดิ ใส่เลยลูกใส่เลย นั่นแหละนั่นแหละสวยนั่นแหละโพไซดอนนั่นแหละ นั่นแหละเบนี่มารุก็จัดการไปแผงหน้าแผงหลังนะครับ ถ้าที่ผมดูนะคุณผู้ชมเบนี่มารุเนี่ย skill มันก็อยู่ข้างหน้าเยอะอยู่นะแต่ข้างหลังเนี่ยก็ถ้าจังหวะมันเหมาะเนี่ยข้างหลังก็เยอะอยู่เหมือนกันแต่ผมมองว่าเบนี่มารุเนี่ย skill มันจะอยู่ข้างหน้าเยอะกว่าโพไซดอนนะโพไซดอนเนี่ยโอ้โหแทงเอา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 อยู่แผงหลังอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะมันเหมาะจริงๆเนี่ยเบนี่มารุก็ ใส่ skill ในแผงหลังรัวๆอยู่นะครับเท่าที่ดูนะครับ โอเค ก็ตามนี้ฮะ 5 ครั้งชนะ 5 ครั้งเลยนะครับ ตี 5 รอบชนะ 5 รอบนะครับ อ่ะ โอ้โห เอาว่ะ เดี๋ยวผมต้องลองแล้ว คือถ้าผมมีโอกาสนะ ผมจะเก็บกบอันตรายครบ 20 ตัว แล้วก็ปั้นโพไซดอนเนี่ยเป็นร่าง Hyper Max แล้วก็อาจจะเอา 2 ตัวนี้มาใช้ด้วยกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นก็ ผมอาจจะอันนี้ก็ได้นะ อาจจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นการเล่น PVP โดยที่ทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นร่าง Hyper Max เหมือนกันนะครับโอ้โห น่าสนุกนะเนี่ย แต่ก็ต้องรอดูอนาคตนะ เผื่อผมจะเอากบไปปั้นตัวอื่นแทนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตะเนมินนา บ๊ายบายครับผม